นี้ก็คึกคักเหมือนกันพี่นวลจันทร์ <laughs> คุณกรณ์ขำ วันนี้เข้ามาก็แรกเข้ามาก็ คึกคักนะพี่นวลจันทร์นะวันนี้ร้อย น่าจะ100กว่านั่นแหละตอนแรกๆเข้ามา100กว่าอยู่เนาะ คึกคักอยู่วันนี้ ถือว่าคึกคักอยู่ขอบคุณหัวใจก่อนๆนะคะพี่นวลจันทร์ พี่เกื้อก็จะไลฟ์ประมาณสัก เขาบอกว่าให้ไลฟ์ชั่วโมงกว่าๆให้ประมาณชั่วโมง10 นาทีอย่างเงี้ยให้มันเลยไปเดี๋ยวมันจะไม่เต็มชั่วโมงเนาะ คือก็จะไลฟ์ไปพอดีเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนไอ้ ก่อนอีเกิ้งจะไลฟ์สดคนขึ้นไลฟ์สดเยอะนะเพื่อนๆอีเกิ้งอ่ะ ขึ้นไลฟ์สดช่วงนี้เยอะ มันก็เลยไม่ได้เข้าไปหาเพื่อนไงพี่นวลจันทร์ แต่ถ้าเราลงไลฟ์สดปุ๊บถ้าเขายังไม่ลงไลฟ์เราก็เข้าไปให้กำลังใจเขาได้เนาะ เพื่อนๆคนที่เขาก็มาให้กำลังใจไง แรกๆก็เยอะอยู่พี่นวลจันทร์400น่าจะ100น่าจะ100กว่า120กว่า130นี่แหละที่อีเกิ้งดูครั้งแรกนะ ช่วงประมาณสัก10 นาที แรกอ่ะพี่นวลจันทร์ขึ้นมาเยอะอยู่นะ เห็นไหมขนาดยำแค่นี้ยังกินไม่หมด หนูได้นั่นน่ะพี่นวลจันทร์ตอนเย็นน่ะ หนูได้ ไว้ทำ ข้าวต้มหมูสับให้แฟนเนาะ ใช่กำลังดันสาธุให้ AI เขาดันเพื่อนๆมาหาอีกเกิ้งเนาะ ใหม่ๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่าพี่นวลจันทร์ใหม่ๆอ่ะ ใหม่ๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่า เพื่อนเพื่อนไอ้แฟนอีเกิ้งเขามีเพื่อน เขาเป็นยูทูบเบอร์นะแต่ว่า เขามาทำงานขับรถอยู่ที่ กับแฟนพี่อีเกิ้งกับอีเกิ้งไงพี่นวลจันทร์เขาบอกเขาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน ใหม่พี่ช่องพี่ไม่มีคนใช่ไหม นั่นแหละ เขา ก็บอกนะเขาก็ได้เขาก็ไม่ค่อยลงคลิปหรอกแต่ว่าคลิปเก่าๆที่เขาลงไว้แล้วมีคนเข้าไปดูไงแล้วเขาก็ยังได้ เหรียญอยู่ แต่ หลังๆดวงตาเยอะ แต่หลังๆดวงตาเยอะ น่าจะหลักร้อยได้นะมั้งพี่นวลจันทร์เนาะหลักร้อยกว่าน่าจะได้อยู่มั้งเนาะพี่นวลจันทร์ได้อยู่มั้งเนาะ ถ้าสมมุติว่าหลักร้อยกว่าถ้าหลักร้อยขึ้นมาเนี่ยหลักร้อยขึ้นมานี่ เวลาการดูมันจะเยอะนะพี่นวลจันทร์นะถ้าหลักร้อยขึ้นนะ ถ้าหลักร้อยขึ้นเนี่ยหลัก120 130 140 150เนี่ยการดูจะเยอะ เยอะประมาณ3,000กว่านะนาทีอ่ะ น่าจะเยอะนะแต่อีเกิ้งว่ารอบนี้น่าจะเยอะอยู่แต่ว่า น่าจะไม่แต่ว่าไม่เท่าเมื่อวานมาเกือบ200อ่ะอุ้ยหนูไปดูช่องของ ของแม่หวานเนาะ แต่แม่หวานน่ะเด็กเขาเยอะเด็ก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 เขาอ่ะเข้ามาดูแม่หวานเขากินนู่นกินนี่ไงกินมามงมาม่าอย่างเงี้ยเด็กๆเขาชอบดูกินมาม่าเนาะพี่นวลจันทร์เนาะแกจะชื่อไปชอบซื้อมาม่ารสเผ็ดบ้างเส้นดำบ้างอะไรอย่างเงี้ยแกจะชอบกินเส้นไงแล้วก็เด็กๆเขาจะชอบมาดูแม่หวานเขากินเส้น การดูของแกคนเข้ามาก็200กว่านั่นนะ200 300แล้วนะพี่นวลจันทร์ช่องแกน่ะเยอะนะ เยอะ แต่ถ้าเรากินอะไรแปลกๆอ่ะเพื่อนจะเยอะ เหมือนวันนั้นน่ะเหมือนที่อีเกิ้งกินหอยอ่ะหอยแมงภู่อ่ะ ใช่ถ้า200หลักหมื่น หนูเข้าไปดูไลฟ์สดย้อนหลังแกอยู่ หมื่นขึ้นอ่ะ หมื่นกว่า20,000อ่ะ เออพี่นวลจันทร์จริง หนูเข้าไปดูอยู่ หนูเข้าไปดูอยู่200 290 200 200กว่าไม่ขาดเกือบ300ไม่ขาดของแกอะ แล้วคราวนี้พอลงไลฟ์แล้วนาทีแกมันเราดูมันหลักหมื่นเลยนะ นาทีหลักหมื่นกว่าเลยนะ เออไม่ผ่านก็ให้มันรู้ไปสิใช่ไหมพี่นวลจันทร์หลักกิโลไม่ผ่านก็ให้มันรู้ไปสิแต่เราต้องทำไม่ได้นะพี่นวลจันทร์นะเราต้องสู้ๆพี่นวลจันทร์เราต้องสู้ๆ สู้นะพี่นวลจันทร์นะ เป็นกำลังใจให้พี่นวลจันทร์สักวันเราก็ต้องทำได้นะพี่นวลจันทร์นะ ใหม่ๆเราก็อย่างนี้แหละพี่นวลจันทร์ ใหม่ๆอีเกิ้งก็ไม่มีคนดูหรอกเนี่ยมีหลังคาเริ่ม800 900 1,000อย่างเงี้ยมันก็มีเริ่มเข้ามาดูไง ใช่ใช่พี่นวลจันทร์สู้ๆพี่กำลังใจให้ ยังไงเราก็สำเร็จนะพี่นวลจันทร์เนาะ เดี๋ยวก็ลงคลิปไปสัก5-6คลิปแต่อีเกิ้งอ่ะใหม่ๆอีเกิ้งลงทีละ10คลิปอ่ะ ลง10คลิปไม่รู้จะเอาคลิปไหนมาลงเนาะคลิปยาวเรา